ค่ะ
สี่สิบเอ็ดจุดห้าองศา มีเกี่ยวกับเรื่องการงานที่มุมองศาของเก้าอี้ที่เรานั่งนิดนึงประตูร่ำรวยเลยเนี่ย แต่เพียงแค่ว่าพลังมันช้าอย่างนี้มันแปลว่าค่อยๆโตมันไม่มีการขับเคลื่อนของพลังงานในห้องเนี่ย มันเลยทำให้ทุกคนนิ่งเลย
เราก็เลยจะหนัก
มาเราจะหนักคนเดียวต้นเหตุมาจากประตู
อืม
ประตูรุ่งเรืองก็จริงอะแต่กินไม่เยอะ เขากินแค่บานนี้ บานนี้กลับเป็นนิ่งไม่ทุกวันเหรอ
ใช่
มามาไปไปเหมือนผีอะ
คนไหน คนนี้ใช่ไหมใช่
ใช่ไหมอืมอืมเพราะว่าเขาตกผี เซลล์อยู่นู่นใช่ไหม
ใช่เซลล์อยู่ตรงนั้นค่ะ คือเราพยายามหารับเพิ่มทำยังไงให้เรามีบริวารเข้ามา
ก็ประตูไม่ดีตัวขวาขวางขวางด้วย
อืม
ไปไว้ฝั่งนู้นอะจบแล้วแค่ไว้ฝั่งนู้นก็จบเลยเซลล์ทำงานดีเพราะอะไรรู้ป่ะ
โอเค อ่ะย้ายที่นี้ เพราะ
เพราะเขานั่งหันหน้าชนกัน แต่บัญชีเนี่ยห้ามหันหน้าชนกัน
อ๋อเป็นที่ห้าง
ต้องหันไปทางทิศเดียวกัน
เพื่อมีจุดมุ่งหมายเดียวกันไม่งั้นเขาจะเหมือนทะเลาะกัน
ก็คือต้องไปเอาเงินเข้ามาเก็บข้างหลัง เอาเงินเข้ามาเก็บที่คลังเรา
ไปละ
พอหันอย่างเงี้ยตีกันอีกคนทำอีกคนไม่ทำเนี่ยมันจะหาได้เลยเนี่ย คนนึงทำงานอีกคนนึงจะไม่ทำงาน
ใช่ใช่ใช่
แต่โชคดีที่คนแบบคนที่ไม่ใช่ลูกน้องอยู่ใกล้ชิดเนี่ยเขาหาเงินมาให้เราทั้งนั้นเลย
ใช่
อืม ในดวงโคตรดีนะเออโคตรดีเลย
เพื่อน เพื่อนผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย